สวัสดีครับ เครื่องคั่วกาแฟศิวะทายิน วันนี้มาถ่ายทอดสด การใช้งานเครื่องรุ่น หนึ่ง กิโลกรัม computerized นะครับผมครับ ให้ดูกันนะครับ ถ้าแฟนๆที่อยากดูนะฮะ เพิ่งเสร็จเอี่ยมๆเมื่อวานนี้เลย <laughs> ยังมีบั๊กอยู่อีกนิดนึง เราก็จะปรับแก้อีกนิดนึงก็จบแล้วนะฮะ มีบั๊กอยู่นิดเดียวนะฮะ ก็เราก็ทดสอบแล้วแนะนำเครื่องให้ก่อนนะฮะหนึ่งกิโลกรัมตัวนี้เป็น full set เลยครับ มีตัวเกจวัดแรงดันลมนะฮะ ตัวนี้ลมเราใช้ลมไม่ได้แรงมากนะฮะ มันก็จะดูดไม่ได้มากเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวจะปรับพัดลมให้มันแรงขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ แต่ก็พัดลมขนาดนี้ก็พอดีนะ เดี๋ยวจะลองคั่วให้กันดูนะฮะ เอ่อ นี่ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะ ที่ต่อเข้าไปในเครื่องนี้เลยนะฮะ อุณหภูมิอยู่นะฮะ เห็นไหมฮะ โฟกัสไม่ค่อยดีให้มันโฟกัสอะไรไม่รู้จ้อง โอเค ตัวนี้ครับชุดชุดนี้หนึ่งแสนบาทเลยนะครับ ชุดนี้นะฮะ พร้อมคอมพิวเตอร์ทุกอย่างหมดเลยนะฮะ อ๋อหนึ่งแสนบาทนี่เราทำสีทองแดงให้นะฮะ ล็อตล็อตนี้ล็อตนี้นะฮะหนึ่งครบชุดเนี่ยเราจะทำสีทองแดงให้ฟรีนะครับหนึ่งแสนบาทนะครับ สำหรับคนที่อยากได้นะฮะ โอเคครับ ตัวนี้เราก็จะสาธิตดูเครื่องหนึ่งกิโลกรัม พัฒนาใหม่เอี่ยมเลย ประหยัดแก๊สเวอร์วังอลังการในตัวนี้ครับ ใช้แก๊สแค่ ศูนย์จุดห้า เอง ประหยัดแก๊ส ประหยัดไฟรุ่นรักโลก ศูนย์จุด ศูนย์จุดหก แอมป์ นะฮะ โอเค อ่า คุณมาลัยเตรียมพร้อมยังครับ คุณมาลัยครับ อ่า เตรียมนี่นี่คุณมาลัยเตรียมพวกเท่าไหร่ หนึ่งกิโลกรัมทั่วๆเลยนะฮะ โอเค อ่ะ คุณมาลัยใส่เลยครับ คุณมาลัยครับ จะฝากเพจไหมคุณมาลัย ฝากเพจขายกาแฟไหมฮะ
ค่ะเข้าไปติดตามได้
โอ้โห ตั้งใจพูดหน่อยครับ โอ้โห ตั้งใจพูดหน่อยนะฮะ
ขายส่งเมล็ดกาแฟสดคั่วสดใหม่ค่ะ
อ่าครับ ไปซื้อกาแฟ
แล้ว
ของคุณมาลัยได้นะครับ เป็นผลผลิตจากเครื่องคั่วของเรานะฮะ
ร้อยแปดสิบเอ็ด
อ่ะ
ซ่อนวางไว้ใช่ไหม
เปิด เปิดแก๊สนิดนึง ยังมีบั๊กอยู่นิดนึงนะตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวก็คงจะแก้ไขให้มันเสร็จ อีกแป๊บนึง อีกสักไม่กี่วันเนี่ยฮะ เดี๋ยวตัดอะไรชิ้นใหม่มานิดนึง โอเค พร้อมยังคุณมาลัย ตัวนี้หนึ่งกิโลกรัมบิวคอมพิวเตอร์ให้เสร็จสรรพเลยนะฮะ
เดี๋ยวเราอุณหภูมิขึ้นก่อน
ก็สำหรับคนคั่วกาแฟ specialist นะฮะ ไอ้กาแฟ special คือหนึ่งในเทคนิคการคั่วกาแฟของ special กาแฟ special เนี่ยเขาคั่วกันประมาณสักคั่วแคกหนึ่งมาเข้ามาเปิดมามา cooling บน เปิดมาคั่วต่อบน cooling นี้โดยที่ไม่เปิดพัดลม ปัญหามันก็คือว่าพัดลมเจ๊งประจำครับ ทีนี้
อ้าว
เราพอเรารู้ปัญหานี้
ปิดแก๊สเหรอ
พอเรารู้ปัญหานี้
ปิดแก๊สเหรอ
ไม่เปิดอยู่เราก็ แก๊สตับอยู่ปะเปิดอยู่ไหม แก๊สก็เออคือพอเนี่ยคนคั่วมาเนี่ยคนคั่วกาแฟพิเศษเนี่ยเขาจะเปิดออกมาคั่วบนนี้ต่อนะฮะ
เล่ไปไหน
ทีนี้
ดูมันดูมัน
เราก็จะแก้ปัญหาที่
ไปไหน
มอเตอร์ cooling พังนะฮะ ชุดตัวนี้เราก็แก้ไขมาให้แล้วสำหรับว่า
ครับ
คอ special ที่ว่า คั่วตรงบนในเครื่องต่อแล้วไม่พอมาคั่วบนนี้ต่อเพื่อให้ลดไฟนะฮะให้คั่วไปต่ออีกนิดนึงอะไรเงี้ยนะฮะ มอเตอร์ cooling ก็จะไม่พังแล้วรุ่นนี้นะฮะโอเคนะฮะ
ไปทางไหนกัน
โอเคก็อ่าคุณมาลัยพร้อมยังครับคุณมาลัย คุณเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้
เต้ออกมา
ร้อยแปดสิบแปดใช่ไหม
เต้
ตัวนี้ก็พัฒนาไปเทียบเท่ากับของนอกแล้วครับตอนนี้ครับ
ค่อยๆขับไปเถอะ
เอ้า ไม่เอาไม่เอาไอ้นั่นน่ะไม่เอาตัวใหญ่ไปอะตัวเล็กพอ
จำไม่ได้
อ๋อเออใช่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  โอเค
มีน้ำมันหรือเปล่า
มีมีมีครบหมดมีอยู่มีอยู่วิ่งได้
ค่อยๆขับไปน่ะ
เออนั่นนะไปซิ่งกันแล้วอ่ะ อันนี้คือลูกค้านะมาคั่วประจำได้ถ้าเห็นอยู่มาบ่อยฮะ นี่คั่วเป็นตันสองตันแล้วครับเนี่ยยังไม่ทันซื้อเครื่องยังไม่ได้เครื่องเลย อันนี้คุณมาลัยนะจะใส่กาแฟหนึ่งกิโลกรัมเข้าไปนะฮะอ่ะ วันจะชาร์จยังครับอ่าเปิด Artisan ดูอย่าลืม Artisan ด้วยนะกดสตาร์ทด้วยกดอ่านี้รุ่นนี้ใช้เมาส์ได้นะจะจะมือกดก็ได้หรือจะเมาส์ก็ได้ตัวนี้มีเมาส์ไร้สายให้นะฮะ เอากดไปแล้วใช่ไหมโอเคกดมือเอากดมือก็ได้ คือใช้เมาส์ไร้สายมันก็จะทำให้ตาจอทนทานขึ้นอีกนะฮะ ใส่กาแฟไปแล้วนะฮะลงไปแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ ใส่ไปแล้วนะครับ หนึ่งกิโลกรัมแบบคั่ว special เลยตัวนี้นะฮะ ชาร์จยังกดชาร์จแล้วใช่ไหม
ขึ้นแล้ว
กดชาร์จแล้วนะโอเคอุณหภูมิเข้าไปนะฮะ
ไปไหนกันอ่ะ ฝรั่งเยอะ
ก็ไม่ต้องใช้โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กอะไรวุ่นวายแล้วนะฮะมีทุกอย่างครบชุดในเครื่องเลย ตัวนี้ต้องส่งที่เทคนิคระยองนะตัวนี้นะฮะ
ไม่อาจจะโดนตีอาจจะโดนตี
ถ้าใครอยากไปทานกาแฟตัวนี้ก็ ไปดูเทคนิคระยองได้นะฮะแต่พอดีช่วงนี้ระยอง <laughs> ไปไม่ได้ไปเดี๋ยวไปแล้วกลับมาผมไม่ต้องไปไหนพอดี สิบสี่วันก็เลยว่ายังไม่ไปส่งก่อน ช่วงนี้ก็เราก็รอออเดอร์เครื่องเราก็รอการส่งมอบ กำลังทำอยู่คือช่วงนี้มันมันเป็นการหยุดการส่งก็เลยดีเราก็ทำมา อันนี้หนึ่งโลสิบตัวนะ อ่า ทำรอส่งนะฮะแล้วก็จะมี ตัวหกกิโลและสามกิโล ละสิบตัวนะก็รอส่งพร้อมเมื่อหลังโควิดเนี่ยฮะ คือทุกคนที่ที่ที่สั่งนี่ตอนนี้เราก็ยังไปส่งไม่ได้ออกไปเราก็จะ ไปถึงบ้านคุณก็จะมีปัญหาแล้วก็กลับก็กลับลำบากครับกลับเราก็ต้องออกไปไหนได้สิบสี่วันนะฮะเราก็ ยังชะลอการไปส่งนิดนึงแต่มารับเองมารับได้นะฮะนัดมารับได้เลยนะฮะคนที่บอกไว้นะฮะที่เครื่องเสร็จแล้วนะฮะ อยากมารับมารับเองได้เลยเนาะ โรงงานเราก็จะใหญ่ฮะทำงานได้สบายฮะตู้ control เป็นสิบสิบตัวนะฮะรอ ประกอบนะฮะอ่านี่พาชมโรงงานก่อน สั่งกับเราที่ได้ของแน่นอนนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะอะไรเราเพียบ นะครับทำจริงครับอ่าอันนี้ลูกค้ามาฝึก เรียนจนคั่วได้เครื่องกาแฟฟรีไปแล้วเนี่ยมามาจ้างคั่วจนได้เครื่องคั่วกาแฟฟรีแล้ว อ่านี่ก็คือ cooling ของเรื่องหนึ่งกิโลกรัมนะฮะ ตัวนั้นตัวสามโล ตัวตำนานเลยตำนานเลยนี่ เราจะเอามาใช้ใหม่เพราะคุณมาอะไรเขาอยากใช้มาก มันคั่วอร่อยมากตัวนี้นะฮะกาแฟสามโลในตำนาน อ่านี่หนึ่งกิโลกรัมนะฮะโอเคคุณมาอะไรดูเป็นไงมั่ง อ่ะพาอ่ะไหน
ของนาทีอยู่เลย
สองนาทีใช่ไหมตอนนี้ เดี๋ยวนี้คุณมาอะไรเขาค่อยงานติดเซ็ตคอมพิวเตอร์เลยนะ วูบไปแปดสิบหกองศาเซลเซียสแก๊สเบาไปหรือเปล่าเร่งนิดหน่อยไหม
เร่งไหม
เร่งนิดนึงแล้วกันเนาะ
เร่งตัวหนึ่ง
เร่งนิดเดียวพอ
ศูนย์จุดแปดสอง
ศูนย์จุดแปดพอตัวนี้เป็นรุ่นที่ประหยัดแก๊สเลยนะฮะ ประหยัดเวอร์วังอลังการมากเลยครับตัวนี้ สำหรับว่าถ้าอยากไปคั่วกาแฟ special ใช้ในร้านเองก็สบายดีตัวนี้นะฮะ คุณภาพผมว่าก็ ไม่แพ้ของนอกอะตัวนี้ <laughs> นะครับ ใช้งานได้ไม่แพ้ของนอกนะครับตัวนี้ ได้ครับมาคอน everyday จะเข้ามาที่โรงงานมาได้ครับช่วงนี้มาได้ครับถ้าไม่กลัว <laughs> คือเราเราอยู่ในป่าว่าชนบทนะฮะแบบว่าไม่มีสิ่งแวดล้อมอะไรมาก ไม่มีคนมาพลุกพล่านเราก็จะไม่ต้องกลัวเรื่องโควิดกับเรานะฮะแต่เราออกไปข้างนอกไม่ค่อยได้แค่นั้นเองนะฮะ มาได้เลยนะฮะจะมาเรียนมาศึกษา มาทุกวันนะมีคนมาทุกวันนะครับมามาดูเครื่อง อยากประกอบก็ได้นะครับมาเราไม่ปิดบังความรู้ครับเราสอนหมดนะฮะ มาช่วยประกอบได้ก็ดี <laughs> เหนื่อย นี่คือหนึ่งกิโลกรัมครับอ่าของคุณเจมมาคุณเจมโอเวอร์เซลนะ อ่าเครื่องคุณเจมก็อีกแป๊บหนึ่งกำลังประกอบอยู่หนึ่งโลเหมือนกันนะ คุณเจมเอาคอมพิวเตอร์ไหมเนี่ยตัวนี้เอาคอมพิวเตอร์อย่างนี้ไหม ว่าเหมาะสำหรับสาย special นะตัวนี้นะฮะ สะดวกกระทัดรัดดีฮะ ก็คั่วได้รอบละ หนึ่งจุดสอง กิโลนะฮะคั่วแล้วเหลือหนึ่งกิโลกรัมนะฮะ สักครู่นะครับดูอุณหภูมิเป็นไงบ้างเมื่อกี้แปดสิบกว่าร้อยหกละนะฮะ ตัวนี้มันก็มีค่า Delta บี ที ให้เลยนะฮะเนี่ยเห็นไหม อาร์ โอ อาร์ เนาะสิบเอ็ดองศาเซลเซียสต่อหนึ่งนาทีเนาะ โอเคก็เราก็สามารถจะดู rate อัตราการขึ้นอุณหภูมิได้เลย ถ้าอย่างเงี้ยสิบเอ็ดองศาเซลเซียสต่อหนึ่งนาทีเนี่ยสิบนาทีก็คือเพิ่มอีกร้อยสิบ
เจ้าของมันคั่วไม่ได้ไงมันส่งมาให้แล้วมันอยู่ข้างล่างนะ
อ่านะด้วยไฟเท่านี้นะเราก็จะ ควบคุมการคั่วได้สะดวกสบายเนาะ
เดี๋ยว มาถ่ายให้
คุณมาลัยก็เริ่มชอบแล้วเนี่ย จากที่ไม่ค่อยชอบเดี๋ยวนี้ก็เริ่มชอบแล้วสบายดีคอมพิวเตอร์ ก็สำหรับ ร้านกาแฟนะฮะถ้าอยากคั่วเองใช้เล็กๆไม่ใหญ่มากตั้งโต๊ะได้สบายๆนะฮะ ก็ไปใช้สะดวกสบายดีครับตัวนี้นะฮะ แต่ถ้าคั่วเยอะๆแนะนำนะฮะเอาอย่างงูนะครับ นี่ดูคุณดูคุณเขามาคั่วดิ มาคั่ววันหนึ่งนี่สองร้อยโลครับเขามาคั่วร้อยเป็นร้อยครับ
เอา
ยังไม่มีไม่มีอะไรเลยมาตัวเปล่าเลยเนี่ยเราสอนเขาจนเดี๋ยวนี้ทำเป็นหมดแล้ว ไปเขาคั่วเองแล้วเราเออเออมึงเอาไปเลยเอาเครื่องไปเลยไปคั่วเองไป
ไม่บอกถ้าอีกทีหนึ่ง
อะไรจ๊ะ
กดตรงไหนอะ
อะไรนะ เอาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวทำให้แป๊บนึงเดี๋ยวเธอเธอเธอถ่ายไลฟ์ก่อนเธอถ่ายไลฟ์ไปก่อนแป๊บนึง สัญญาณสัญญาณมันหาย
กำลังเหลืองละ
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนสัญญาณมันหาย โอเคสัญญาณมาละ
ขอยี่สิบสาม
ยี่สิบสามองศาเซลเซียส โอ้ยเดี๋ยว เออข้อเสียมันตัวนี้มันเร่งแรงไม่ได้ปิด เนี่ยเป็นบั๊กของเครื่องเราตอนนี้ฮะ ไปฉนวนมาพังฉนวนมันสีถัง <laughs> นิดเดียวนะครับแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็จะเงียบไปเองนะฮะเดี๋ยวมันร้อนถึงจุดมันก็จะ
เร่งแก๊ส
ปกติไป เร่งแก๊สมากไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยวต้องตัดชุดแก้ไขมาก่อน ตัวนี้มีบั๊กนิดเดียวนะฮะเป็นฉนวนด้านหน้าถัง เดี๋ยวเราตัดแก้ไขชิ้นนิดนึงก็จะไม่มีปัญหาแล้ว แต่ก็ไม่ได้เป็นไรมันแค่ฉนวนมัน เราอยากป้องกันความร้อนมาแล้วปรากฏว่ามันเราพลาด เราพลาดนิดนึงนะฮะมาเลยว่ามีปัญหา เดี๋ยวแก้ไขใหม่นะฮะ แล้วก็ถังมันก็ยังห่างไปอยู่เนื่องจากฉนวนมันมันดันมานะฮะ ครับเดี๋ยวเราก็จะลองไปดูให้ดูก่อนนะครับตอนนี้ อะไรใส่เข้าไปอ่ะ ใส่ไปดีๆใส่ไปดีๆนิดนึงตัวนี้ตัวรับตัวรับกาแฟตัวนี้นะฮะ
มองไม่เห็น
โอเคครับ พอดีตัวรัดฉนวนการฉนวนกันความร้อนมาเราตัดมาฟิตไปนิดนึง ขยายนิดนึงพอมันไปถึงจุดจุดหนึ่งมันก็จะเงียบไปแล้วฮะ <laughs> มันขยายตัวเสร็จเรียบร้อยมันจะเงียบไปเลย แกตัวเท่ากันนะฮะ แต่มันก็จะน่ารำคาญสำหรับการทำงานเดี๋ยวแก้ไขให้นะฮะ หนึ่งชุดคอมพิวเตอร์ชุดนี้ หนึ่งแสนบาทรวมทำสีเป็นสีสี rose gold หรือว่าสีทองเหลืองทองแดงได้นะครับ แต่ถ้าไม่เอาสีทองแดงก็ชุดละ เก้าหมื่น บาทนะครับชุดนี้นะครับผมครับ รับรองคุณภาพสูสีกับของต่างประเทศเลยครับ คือคืออย่างนี้ครับเราอธิบายฟังอย่างนี้ฮะ คือเราเราไปผลิตในประเทศไทยเนี่ยเราก็จ้างคนงานเราทำแล้วก็จ้างช่างนอกหลายคนนะ ช่วงนี้งานงานนอกอ่ะงานโรงกลึงงานอะไรงานงานเงียบมากครับไม่มีงานกันเลย ได้งานจากเราเนี่ยเราช่วยต่อชีวิตให้หลายโรงงานเลยฮะหลายงานย่อยซับซับของเราอะนะฮะ
เดี๋ยวสับ
เขามีงานมีการทำได้เพราะว่าเราเนี่ย ในการสนับสนุนซื้อเครื่องคั่วไทยเนี่ย ไม่ว่าของผมหรือของใครก็แล้วแต่นะ มันช่วยลดการเสียสูญเสียเงินตราเกิดการจ้างงานคนในประเทศนะฮะ หลายๆอย่างฮะช่างขัดช่างม้วนช่างเชื่อมช่างกลึง ทุกอย่างเนี่ยเราก็ใช้ทรัพย์ในเมืองไทยหมดนะฮะงั้นเงินมันยังพอไปได้อยู่นะฮะ กับในในในทรัพย์ของเราเนี่ยทุกคนเนี่ยยังพอไปได้อยู่แต่ถ้า ไม่มีงานจากผมไปที่เขาก็ลำบากกันทั้งนั้น <laughs> ก็เลยว่าจะ ช่วงนี้ช่วงโควิดขอความร่วมมือนิดนึงก็ไปไม่ได้ซื้อของไทยได้ก็ดี นะจะได้ ค่าแรงทุกอย่างมาอยู่ในเมืองไทยครับสองนอกตัวหลายแสนครับซื้อไปก็ เงินก็ไปต่างประเทศหมดเลยครับแต่อันนี้เงินอยู่ในประเทศเรานะ อ่าครับทุกอย่างจะวนอยู่ในประเทศไทยเราครับ มันก็ไม่ไปไหนมากนะฮะโอเค ไปต่อภาพนอกเรื่องไปเยอะแล้วอ่ะคุณมาลัยเป็นไงมั่งอ้าวสัญญาณหลุดอีกแล้วคุณมาลัย กดไปที่ฉันหน่อย ฉันหน่อยเดี๋ยวจะสัญญาณให้ใหม่แป๊บนึง คุณคุณมาอะไรก็พูดไปก่อนก็ได้ไป
แบบมีคอมเท่าไหร่ลูกค้าถาม หนึ่งแสนบาทใช่
หนึ่งแสนบาทถ้ารวม รวมทำสี รวมทำสีรถโฟนะทำสีรถโฟนี่ให้พิเศษหรอกแสนหนึ่ง
ทำสี rose gold มีคอมพิวเตอร์ด้วยราคาหนึ่งแสนบาท ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่
แต่ถ้าไม่มีรถโฟเก้าหมื่น
ถ้าไม่ใช่สี rose gold เก้าหมื่นค่ะ ตัวนี้คั่วกาแฟอร่อยมาก หอมมาก นิ่งเลยค่ะ
เนี่ยมันมีบั๊กอยู่นิดนึง
มีบั๊กตรงที่ถังมันติดตรงฉนวน แผ่นฉนวนกันความร้อนนิดเดียว
มาละสัญญาณมาละโอเค เราพัฒนาให้มันดีขึ้นครับแต่ว่าพลาดนิดนึงเหล็กชิ้นหนึ่งมันโตไปนิดนึง เดี๋ยวย่อมาก็จะหายติดแล้วเดี๋ยวดูสีกัน เตรียมไหมเนียนไหม เดี๋ยวดูเวลาให้ดูนะฮะตอนนี้ สิบนาทีสิบเอ็ดวินาทีนะฮะ
วันนี้ขาวมากเลย
เป็นไงมั่ง อันนี้แม็กเม็ดเดิมหลุดเม็ดเดิมของเก่าค้างอยู่
สีเหลือง
หอมไหมเนียนหอมไหมคุณมาอะไรหอมไหม
หอมน้ำตาล
หอมน้ำตาลนะเพราะคือตัวนี้เราเรา drop ลมพอพัฒนาใช้มอเตอร์ตัวใหม่ drop ลมนิดนึงใช้แก๊สเบาขึ้นนะฮะ แก๊สเบาขึ้นลมก็เบาลงนะฮะมันก็จะคั่วได้อร่อยหอมนะฮะ อ๋อได้ของคุณเตชะภูมิเนาะตัวแรงลมเดี๋ยวไปใส่ให้นะครับเดี๋ยวผ่านไปก่อนนะ รอช่วงนี้ก่อน <laughs> รอผ่านช่วงนี้ไปก่อนถึงออกไปได้ตอนนี้เตรียมงานอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ นะตัวนี้นี่นี่ทำนี่ทำ nameplate ให้ใหม่แล้วเนี่ยแบบใหม่อันนี้ของยี่ห้อเราแต่ว่าเดี๋ยวคุณมาก็ยี่ห้อใครก็ใส่ไป ดูก่อนนี้เอาเก๋ๆฮะเก๋ๆนี่ทำแบบเก๋ อยากใส่คำพูดอะไรก็ทำมาได้นะฮะทำให้ได้หมดนะ นี่เสียมันสีแป๊บเดียวนะเดี๋ยวมันก็จะหายไป เมื่อมันร้อนถึงจุดมันก็จะหายไปเอง มันขยายตัวเท่ากันก่อนมันก็หายไป มันบั๊กอยู่ <laughs> แก้ไขนิดนึง อ่ะคุณมาอะไรดูซิเป็นไงมั่ง
ได้เอง
เป็นไงมั่งคุณมาอะไรอืม อืมโอเค เห็นไหมตอนนี้กดอะไรตอนนี้กดปุ่มอะไรไป
ได้เองเหรอ
ไดเอ็นโอ้ยไดเอ็นตั้งนานแล้วไดเอ็นเลยไปตั้งนานแล้วจะไม่กดเลย ฝุ่นมันเยอะกดที่
เมาส์ไปไหน
อ่ะก็กดกดที่กดไดเอ็นก็ได้อ้าวไม่จบไม่ติดอ่ะ ติดแล้วดิเออติดแล้วโอเค เดี๋ยวตรวจสอบระบบแก้ไขนิดนึงนะฮะเพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้เลยครับเลยเลยไลฟ์ให้ดูกันนะครับ
สองคนนั้นขับไปไหนกันขับออกถนนใหญ่กันแล้วนะ
ไปไหนกันวะเนี่ยซิ่งไปไหนแล้วไปสองคน โอเคอ่ะมาอะไรดึงมาดูซิเป็นไงบ้างตอนนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ละ
สิบสอง
สิบสองนาทีครึ่ง
นานไปหน่อย
เป็นไงมันจะนานไปหรือเปล่าหรือว่ายังไง
นานไปหน่อย
นานไปหน่อยเหรอ เร่งแก๊สนิดนึงไหม หรือปิดลมก็พอ
เล่นแก๊สถังนี่
เร่งแก๊สนิดนึงเหรอ
เล่นแก๊ส
ที่สีที่มันไม่เท่ากันนี่มันเป็นเปลือกแชปนะฮะ มันไม่ได้สีอะไรสีเปลือกแชปเฉยๆนะฮะโอเค ครับ จริงก็ไม่อยากจะเดี๋ยวแก้ไขอยากแก้ไขเดี๋ยวไลฟ์ดูอีกทีหนึ่งนะฮะให้มัน ตัดชุดที่ติดนี้นิดนึง ขอบคุณมากคุณหลังครับช่วงนี้เยอะหน่อย <laughs> ช่วงนี้นำเยอะหน่อยฮะไซโคแล้วก็ทำมาเยอะ ทำอีกสิบตัวครับ แล้วก็ใช้ช่างพิเศษจ้างช่างพิเศษมาทำงานนะฮะ เครื่องก่อนนะฮะกำลังรอส่งทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ย โรงงานเล็กๆก็ไม่ใหญ่ครับคนทำน้อยครับ แต่ใช้ฝีมือกันแล้วก็จ้างซับข้างนอกช่วยกันทำนะฮะ แล้วก็แบ่งกำไรไปทุกคนนะฮะ ชิ้นงานเราค่อนข้างมาตรฐานนะครับเป๊ะๆนะฮะไม่มีมือทำครับ เราใช้คอมพิวเตอร์ทำหมดเลยนะฮะ ทอลเลอร์เนาะกลวยนะฮะกลวยทำเองที่นี่ครับกลวยฝีมือเราช่างเราเก่งมากนะฮะ ไซโคนี่ทำที่เรานะฮะฝีมืออย่างดีนะฮะ แต่ข้างนอกเขาไม่ทำให้สวยเท่าไหร่ นะครับ อ่ะคุณมาลายแคกแล้วจ้า ไว้เปิดแก๊สเบาไปหน่อยสิบสี่นาทีครึ่งเพิ่งแคกนะฮะตอนนี้ มาลายมาดูหน่อยแล้ว ได้แล้วแคกแล้ว ใกล้เปิดแล้ว ควันก็จะมีอยู่จิ๋งเดียวฮะไม่ได้เยอะมากฮะนี่ไม่ได้ต่ออะไรเลยนะปล่อยสดๆเลยครับเนี่ย แล้วถ้าไม่มีควันอะไรเลยครับ มีจิ๋งเดียว โอ้ถ้าว่างผ่ามาคุณหลังยินดีครับมาเลยครับ จะขึ้นไปเชียงรายจะขึ้นไปทำเครื่องคุณหลังปรับไฟให้คุณหลังหน่อย <laughs> ไม่ว่างไปไปไม่ได้เลยตอนนี้ อ่ะคุณมาลายดูหน่อยสิอ่ะ ไอ้ถังนี้ไม่ได้ติดนะแต่ว่าแผ่นฉนวนน่ะที่กันความร้อนมันยืดมาติดเฉยๆนะฮะไม่เป็นอะไร โอเคพอหรือยังหรือยังไง
อะไรหรอ
ได้แก้งหน่อยนึงไหมล่ะเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วอุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว หลุดแล้วเหรออุณหภูมิ
อืม
อ้าวก็หลุดปล่อยจัง
ต้องเปิดแช็ค
ต้องคอยแคกเดี๋ยวก่อน สักครู่นะ
อันนี้อุณหภูมิมันนิ่งนะ
ไอตัวตัวนี้มันสายมันน่าจะมีปัญหานะ
อืม อันนี้นิ่งนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเธอดูถ้าถือถ้าถือถ้าถือก่อน
เต้เต้ไปไหนอะ
ใครนะ
เต้
เต้ ไม่รู้
เมื่อกี้มัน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 วิ่งออกไปถนนใหญ่เว้ย
ข้ามมันวิ่งออกไปเดี๋ยวรถชนประตูเปิดทำไมอ่ะฮะ
เออ
ไม่ปิดไว้
ไปเอากาแฟ
เดี๋ยวดูอุณหภูมิ อืมอุณหภูมิเข้ามาแล้วร้อยเก้าสิบเจ็ดเลยนะครับ ตอนนี้สายสัญญาณก็มีปัญหาอยู่นิดนึงสายน่าจะสาย ยู เอส บี มีปัญหาเดี๋ยวแก้ไขให้อีก
ไหนแค่คือ
กราฟไปเละเทะไปหน่อยมัว <laughs> อ่ะไปแคกแล้วแคกหนึ่งไปแล้วเนาะ
โอเค
เป็นไงโอเคป่ะคุณมาอะไร
อืม ดีมากเลย
โอเคไหม ดมสิดมสิดมเป็นไงมั่ง
อ๋อไม่ต้องดมจมูกก็ไม่เลย
ดมดมดู นะฮะ ก็มาฝึกมาคั่วที่นี่นะฮะช่วงนี้ใครอยากมามาลองได้นะฮะ
อ่า อ่าลูกน้องไปไหนคะ อ่า ลูกน้องแกไปไหน
มีปลั๊กอีกนิดนึงรุ่นพัฒนาใหม่ หนึ่งโลนี่เราก็หยุดการทำงานมาครึ่งปีได้แล้วฮะ ตัวนี้พัฒนาใหม่มานะฮะ
ลูกน้องไปไหนอะคะ
แคกละแคกรัวๆละ คุณมาจะรอแคกเงียบก็เลิกใช่ไหม
ไม่ พวกแค่
คั่วเข้มเหรอตัวเนี้ย อาจจะคั่วเข้มเดี๋ยวดูกี่ลูกควันนะฮะตอนคั่วเข้มแล้วกันนะตัวนี้คุณมาจะคั่วเข้ม คือหนึ่งโลควันก็ถ้าคั่วกลางๆควันจะไม่ได้มากมายนะควันเริ่มมาละ พอแคกแล้วควันเริ่มมาหน่อยละนะครับ
นี่ถ้าคั่วกลางหวานนำ
ตอนนี้คั่วตอนนี้อะไรนะ
หวานนำเปรี้ยวตาม
ตอนนี้คั่วคั่วคั่วกลางหวานนำเปรี้ยวตามเหรออ่ะ
อืม
อะไรสอนไปเลยสอนท่านผู้ชมไปเลย แล้วดูแล้วโอเคไหมดูไฟไฟทุกอย่างไฟเฟยควันเคินทุกอย่างโอเคหมดไหม
อืม
เห็นไหมเห็นไหมดูดูควันเห็นไหมฮะ มันดูดลมได้ค่อนข้างจะพอดีเลยฮะตัวนี้มันจะหวานเจี๊ยบเลย นะครับ มันก็ไม่ได้ยากที่คิดนะฮะก็มาฝึกฝึกนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ไปฝึกเองต่อที่บ้านนะฮะ การคั่วกาแฟ หรือไปซื้อเครื่องคั่วมือก่อน คั่วแป๊บนึงขายดีแล้วค่อยมาซื้อเครื่องอย่างนี้ก็ได้นะฮะ เป็นไงบ้างคุณมาลัยเป็นไงบ้าง
ดรอป
ตอบยัง จะตอบยังเปิด cooling ยัง เปิด cooling ยังไม่เปิดเลย cooling จะตอบยัง
ยังไม่ดรอป ปิดแก๊สเฉย
ปิดแก๊สเฉยๆปิดแก๊สคั่ว ปิดแก๊สคั่วละอ๋อช่วงนี้เทคนิคคุณมาลัยเขาปิดแก๊สคั่วนะฮะหนึ่งโลพวกนี้ มันไปต่อนะครับ
ๆลมมันตีย้อนอยู่นี่
ไหนมาอะไรเป็นไงบ้างอืม
ลมมันตีย้อนอยู่
ลมมันตีย้อนนะนี่ลมมันตีย้อนออกไปครับลมมาครับ <laughs> ลมมาในโรงงานเรา ควันเริ่มมาหน่อยนี่อยากจะเริ่มไหม้แล้วฮะ อย่างเงี้ยแซงก็สัญญาณว่ากาแฟไหม้นะครับเริ่มไหม้แล้วพอแล้วนะครับ อุณหภูมิเท่าไหร่ละ
สองร้อยสิบสอง
สองร้อยสิบสองนะฮะเวลาสิบเก้านาที อาจจะนานไปหน่อย ว่าไฟเราเบาแต่แรกนะฮะเบาๆไปค่อยๆมา อ่ะคุณมาอะไรเป็นไงบ้าง โอ้ป่ะ ได้ไหมพอยัง
ยัง
ไม่พออยู่เนี่ย จะไม่อยู่นี่เหรอ
มันยังไม่ได้เลย
ก็คั่วกลางก็พอมั้งเอาคั่วไหม้ตัวนี้เอาไหม้เลยเหรอ
ใช่ คั่วให้ใครอ่ะคั่วกลางไม่มีคนสั่ง
อ๋อเหรออ่า อ่า
ใส่กาแฟแน่นไปแล้ววะ
เธอใส่ไปเท่าไหร่ถ้าใส่เธอใส่เยอะจริงๆนะ เธอใส่กาแฟเยอะมากก็เกินโลป่ะเนี่ย เกินเนี่ย คือใส่กาแฟแน่นไปเนี่ยมันเสียงมันทึบๆเลยเนี่ยเนี่ยเสียงมันทึบไม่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 กิ้งแล้วเนี่ยเสียงกาแฟกิ้งหายไปแล้วอะ เธอต้องพอแล้วนะเธอใส่เยอะไป อันนี้กาแฟเนี่ยดูนะอย่าใส่เยอะเกินสเปคนะครับมันเงียบไปฮะจริงมันต้องมีเสียงกิ้งฮะ เนี่ยถ้าไม่มีเสียงกิ้งเลยอ่ะมันมันบวมมันบวมครับครับดำไปแล้วเนี่ย คือถ้าใส่แน่นไปมันครับดำมันไม่หมุนไม่ดีนะฮะมันจะไหม้ ผิวจะไหม้พอแล้ว เอาออกได้แล้ว เปิด cooling นี่ ได้แล้วเลิกแล้ว เนี่ยก็ผมว่าใส่คุณใส่เยอะเกินไปเนี่ยก็มองด้วยตาตอนแรกยังงงอยู่ว่าในโลนึงมันเยอะขนาดนั้นอ่ะเปิดมาที่อ่ะเปิดมาเลยอ่ะ ดูที่โลนึงใช่เหรอเนี่ย ผมว่าเกินโลอ่ะ แค่เต็มถังอ่ะเกินหรือว่าเกินโลนึง นี่คุณลิกในนี้ยังใส่ของไม่ครบนะฮะ ยังใส่ตัวปัดแค่ใบเดียวเองนะฮะ อ่ะปัดดูเดี๋ยวดูสีกันเนาะ มันใส่แน่นไปฮะผมว่านี่มันเกินโล ดัมมันแน่น มันไม่มีเสียงกิ้งเลยของถังตอนมันบวมแล้วนะฮะ สีเลยแปลกประหลาดประหลาดหน่อย ใส่เยอะไป ถังไม่แน่นไม่หมุนเลยโอเคก็รอบนี้คงจบการไลฟ์เท่านี้ไว้ก่อนนะครับผมครับนะครับเดี๋ยว ปรับตั้งนิดนึงเดี๋ยวมามามาทดสอบใหม่กันนะครับผมครับนะขอบคุณมากนะท่านผู้ชมนะครับที่ช่วยดูวันนี้เราก็สาธิตกันดูว่าใส่เยอะเยอะแล้วถังมันไม่หมุนกาแฟมันเงียบเนี่ย มันจะมันจะแน่นแล้วมันสีมันจะไม่เท่าไม่เสมอกันนะครับ พอเราฟังเสียงตัวนี้ดูก่อนแล้วกัน ตัวนี้ฟังเสียงดู นี่เสียงมันกิ้งกิ้งสนัดสนัดเห็นไหมฮะ กาแฟมันจะเสมอครับเดี๋ยวคุณโจ้ดูดูนิดนึงเดี๋ยวผู้ชมดูนิดนึง ดึงสีให้ผู้ชมดูนิดนึงมันต้องฟังเสียงโล่งๆอย่างเงี้ยครับเห็นไหมมันจะเนียนมันจะเนียนนะฮะ ใส่เยอะไปไม่ได้นะฮะเกินสเปคไม่ได้นะครับของเครื่องนะฮะ โอเคเนาะเสียงอย่างเงี้ยนะโอเคคุณโจ้ที่ปล่อยเขาทำเองได้ละ อ่าคุณมาอะไรไว้จะคั่วอีกรอบไหม
ไม่
ไม่คั่วใช่ไหมโอเค
นี่เกีย
งั้นก็เท่านี้ก่อนแล้วกันท่านผู้ชมนะครับก็ลองดูนะครับลองไปฝึกกันดูหรือมาที่โรงงานเราก็ได้นะครับผมครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ